สวัสดีครับแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับกลับมาพบกับคลิปวิเคราะห์บอลประจำวันครับวันนี้มาเจอกันในวันเสาร์ที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับก็มีข้อมูลนะฮะของฟุตบอลที่น่าสนใจมาฝากกันหนึ่งคู่สำหรับของผมวันนี้ครับไปที่ฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับในเวลา สามทุ่มครึ่งไฮเดนไฮม์เจอกับไฟรบวกนะครับเจ้าถิ่นไฮเดนไฮม์เนี่ยอยู่ที่ สิบหก ครับมีอยู่ แปด แต้มจาก สิบสอง เกมในบ้าน หก เกมชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับยิงได้ หก โดนไป สิบสอง ส่วนไฟรบวกเนี่ยที่ แปด นะครับมีอยู่ สิบหก คะแนนจาก สิบสอง เกม หก เกมเยือนชนะ หนึ่ง เสมอ สอง แพ้ สาม นะครับยิงได้ หก แล้วก็เสีย สิบสอง เหมือนกันเลยนะครับ ก็สำหรับผลงาน ของทั้งสองทีมนะครับในแมตช์ล่าสุดเนี่ยไฮเดนไฮม์เนี่ยบุกไปเอาชนะยูเนียนเบอร์ลินมาได้นะครับ สองหนึ่ง ในเกมล่าสุดนั่นคือชัยชนะนัดแรกในรอบ แปดเก้า เกมหลังเลยนะครับส่วนทางด้านของไฟรบวกเนี่ยฟอร์มช่วงนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับก็ล่าสุดเล่นในฟุตบอล ดี เอฟ เบโพคาวเปิดบ้านชนะดาร์มสตัด สองศูนย์ ส่วนในเกมลีกก็เปิดบ้านถล่มไมล์ไป สี่ ประตูต่อศูนย์นะครับ วันนี้ครับในเรื่องของตัวผู้เล่นเนี่ยไฮเดนไฮม์เนี่ยก็จะใช้ชุดเดิมเลยครับที่สามารถบุกไปเอาชนะมาได้ในเกมล่าสุดนะครับก็นัดที่แล้วเนี่ยได้ประตูจากตัวสำรองทั้งสองคนเลยนะครับเกมนี้ก็อาจจะได้ลุ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นในลายของสเตฟานแชมเมอร์นะฮะในส่วนของตัวรุกแล้วก็อีกคนนึงในส่วนของตัวรับนะฮะอย่างแจนทรอปเปอร์นะครับก็อาจจะได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ส่วนด้านของไฟรบวกครับผม ก็จะมีห้องเครื่องตัวสำคัญนะครับอย่างโจฮานมัมซัมบี้นะครับที่เป็นตัวสร้างสรรค์โอกาสให้กับทีมครับมีเวนเชนโซกิฟฟริอ่ากิฟโฟรนะครับแล้วก็ลูคัสโฮเลอร์เป็นหน้าเป้านะครับอ่ะคู่นี้ตามโจทย์แล้วนะครับเป็น ทีมเยือนนะครับก็คือไฟรบวกเนี่ยบุกมาบังคับชนะซึ่งผมว่าจากสถานการณ์โมเมนต์ในตอนนี้เนี่ยก็ถือว่าไฟรบวกดูดีกว่านะครับผมว่าไฟรบวกเนี่ยดูดีกว่าแม้ว่าไฮเดนไฮม์เกมล่าสุดจะสามารถชนะมาได้ก็ตามนะครับแต่ว่าไฟรบวกเนี่ยผมว่ายังดูแน่นกว่าและก็มีโอกาสที่จะเก็บชัยต่อเนื่องมากกว่าคู่นี้ขอเลือกเชียร์ไปที่ไฟรบวกครับ
สวัสดีแฟนๆมองอย่างเซียนทุกท่านนะครับฟุตบอลค่ำคืนวันเสาร์ที่หก ธันวาคมนะครับก็ยังมีศึกลูกหนังให้ลุ้นกันอยู่หลายรายการด้วยกันนะครับตัวเดียวโดดๆที่ผมคัดมาฝากนะครับเป็นศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีนะครับไปที่คู่ของอินเตอร์มิลานนะครับพบกับ โคโมครับ อินเตอร์มิลานเนี่ยเล่นมาสิบสามนัดนะครับ มีอยู่ ยี่สิบเจ็ดแต้มนะครับอยู่อันดับสามด้วยกันนะครับขณะที่โคโมเองตอนนี้อยู่อันดับห้าครับเล่นมาสิบสามนัดนะครับมีอยู่ ยี่สิบสี่ แต้มนะครับโดยห้านัดหลังสุดของทางด้าน อินเตอร์มิลานเนี่ยเป็นการชนะสี่ และก็แพ้หนึ่ง เกมล่าสุดของอินเตอร์มิลานนะครับเป็นเกมที่บุกไปชนะปิซ่า สองประตูต่อศูนย์ ขณะที่ทางด้านโคโม ห้านัดหลังสุดเนี่ยเป็นการชนะสาม และก็เสมอสอง เกมล่าสุดของโคโมนะครับเป็นเกมที่เล่นในถิ่นชนะ ซัสซูโอโล สองประตูต่อศูนย์ครับ อินเตอร์เนี่ยก็ถือเป็นทีมที่ลุ้นแชมป์ตลอดนะครับขณะที่โคโมถือว่าเป็นม้ามืดสำหรับเซเรียอา ช่วงนี้นะครับ เพราะว่าโคโมเป็นน้องใหม่ เกมคู่นี้เนี่ยผมดูว่าอินเตอร์ในถิ่น ยังแข็งแกร่งกว่าตามโจทย์เนี่ยเม็ดหนึ่งเจ้าถ้าอยาก happy ต้องมีเม็ดที่สองแต่ผมยังเชื่อว่าอินเตอร์มิลานในถิ่น ยังน่าจะเบียดชนะได้เป็นอย่างน้อยคู่นี้ให้เชียร์ไปที่อินเตอร์มิลานครับ
สวัสดีแฟนๆมองเซนทุกท่านครับ ตัวที่เลือกมาวันนี้เป็นศึกฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันนะครับ เกมคู่ระหว่างอาร์เบไลป์ซิกพบกับไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตลงสนามเวลาเที่ยงคืนครึ่งนะครับ เจ้าถิ่นไลป์ซิกอยู่ในโซนหัวตารางครับ ยี่สิบหก คะแนน ยิง ยี่สิบสอง เสีย สิบสาม นะครับ ส่วนแฟรงก์เฟิร์ตก็ครึ่งบนของตารางเหมือนกันครับ มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน ยิง ยี่สิบแปด แล้วก็เสีย ยี่สิบสาม ครับ ผลงานที่ผ่านมาไลป์ซิก ห้า เกมชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นะครับส่วนแฟรงก์เฟิร์ตชนะ สอง เสมอ สอง แล้วก็แพ้ หนึ่ง คู่นี้ตามสถิติที่เจอกัน ห้า ครั้งหลังแพ้ชนะกันฝั่งละ สอง ครั้ง แล้วก็จบด้วยการเสมอกัน หนึ่ง ครั้งนะครับ สอง ครั้งล่าสุดที่สนามแห่งนี้ไลป์ซิกชนะแฟรงก์เฟิร์ตได้ทั้ง สอง เกมนะครับ สกอร์ สามศูนย์ แล้วก็ สองหนึ่ง วันนี้เงื่อนไขก็ให้ทางไลป์ซิกต้องบังคับชนะ หนึ่ง ประตูเพื่อเฮเบานะครับ ดูแล้วมองว่ามีโอกาสนะครับ ปีนี้ในบ้านโหดมากนะครับ ห้า นัดชนะรวดเก็บ สิบห้า แต้มเต็มครับ ยิงไปถึง สิบสอง ลูกนะครับ แล้ววันนี้ตัวหลักก็อยู่ครบด้วยนะครับ ทั้งนูซ่า ดิโอมองเด้ ฮาเดอร์ นะครับ ก็คิดว่าไม่น่าพลาดครับ แค่ หนึ่ง ประตูเลือกเจ้าถิ่นไลป์ซิกครับ
สวัสดีครับ ฟุตบอลที่มาฝากกันเป็นพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านเจอเบิร์นลีย์ครับก่อนแมตช์การแข่งขันเป็นนิวคาสเซิลดูดีกว่าต้องชนะขาดครับถึงจะแฮปปี้ห้ามยิงเฉือนนะครับต้องยิงชนะขาดสถานเดียวครับนิวคาสเซิลก่อนเตะรั้งที่ สิบสอง เบิร์นลีย์สิบเก้าครับฟอร์มการเล่นปีนี้ของสาริกาดงก็ไม่ถือว่าโดดเด่นอะไรมากมายนะครับเหมือนจะดีขึ้นมาแต่ก็กลับไปแย่อีกสลับวนเวียนแบบนี้ไปเรื่อยๆกำลังพยายามหาความสม่ำเสมออยู่นะครับสำหรับกุนซือเอ็ดดี้ฮาวขณะที่เบิร์นลี่นะครับก็เป็นน้องใหม่ที่ต้องบอกว่ากระเสือกกระสนกันไปยาวๆครับโดยเฉพาะกับการเล่นเกมเยือนเนี่ยผมว่าสภาพเนี่ยดูไม่จืดเกือบตลอดเลยนะฮะวันนี้ก็เช่นเดียวกันครับผมคิดว่านิวคาสเซิลเนี่ยควรจะต้องชนะให้ได้นะครับในเกมแบบนี้เฝ้าบ้านตัวเองด้วยศักยภาพนักเตะดีนิกโวเตอร์มาเดอร์ผลงานส่วนตัวเอาจริงก็ยอดเยี่ยมนะครับเขาทำประตูได้เรื่อยๆขอเพียงแค่เพื่อนร่วมทีมเนี่ยสนับสนุนเขาก็จะมีประตูมาฝากกันฉะนั้นผมว่าวันนี้เนี่ยโอกาสชนะของสาลิกาดงมีสูงเหลือเกินครับอยู่ที่ว่าจะชนะออกมาด้วยสกอร์ยังไงเท่าไหร่แต่รูปเกมจะเหนือกว่าการเข้าทำควรจะดีกว่าขอมองไปที่นิวคาสเซิลว่าจะทำได้ดีนะครับมองไปที่นิวคาสเซิลครับและนี่คือทั้งหมดของวันนี้นะครับมีความสุขแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเจอกันสวัสดีครับ